นครนายก ศูนย์การศึกษาพิเศษและมหาจักรีสิรินธร ประจำจังหวัดนครนายก จัดกิจกรรมงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษมหาจักรีสิรินธร ประจำจังหวัดนครนายก ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก นางจิตตินันท์ ชวรินทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก เป็นประธานอ่านสารนายกรัฐมนตรี เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มุ่งเน้น รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ความดี พร้อมเปิดงานวันเด็ก โดยมีนางอาภัสรา ตังคกุลวิวิทย์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ พร้อมคณะให้การต้อนรับ และการรายงานการดำเนินงานที่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ได้นำอาหาร ของเล่น ของใช้ ขนม รวมถึงกิจกรรมนันทนาการ เพื่อมอบความสุขให้กับนักเรียน ในโอกาสนี้คุณต๋องเชิญยิ้ม ดาราตลกพร้อมคณะได้นำสิ่งของพร้อมเงิน สนับสนุนการจัดงานด้วย ภายในงานได้มีการออกร้านอาหาร ผลไม้ เครื่องดื่ม ไอศกรีม เครื่องเล่น และสัตว์เลี้ยงต่างๆ รวมถึงการแสดงบนเวทีที่หลากหลาย สร้างความสนุกสนานให้กับคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานทุกภาคส่วน ทางศูนย์ขอขอบคุณทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ News24 สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน